โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับอยู่ในช่อง KWTeam นะทุกคนวันนี้ก็มาเล่น FarLight นะครับ ก็ผมในการนะครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นพิธีนั่นเองนะครับนั้นๆไปเลยโซโล่เอ้ย
เอ้ยไป เลย
double สองคน โอเคครับก็สำหรับใครที่กำลังอมองหานะครับพวก วี พี เอส นะครับทุกคนก็ มาที่เพจสติ๊กกี้ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นให้เช่าพวก วี พี เอส นะครับทำเซิร์ฟไมโคร MineCraft นะทุกคน นะครับแล้วก็จะมีตัวเว็บไซต์นะครับผม บริการรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมตัวเว็บไซต์นะครับ นะแพ็กเกจก็จะมีบอกประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่เปิดเซิร์ฟ MineCraft นะครับก็ แบบคนเล่นเยอะๆพวกบังกี้คอร์ดนะครับก็แนะนำแพ็กเกจสามขึ้นไปนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับแปด core แรมสิบหกนะครับประมาณนี้นะครับผม แปดร้อยยี่สิบบาทต่อเดือนนะทุกคนถือว่าโคตรคุ้มโคตรถูกนะครับก็ อย่าลืมมาตำกันนะครับที่เพจนะฮะสติ๊กกี้นะครับผม มาเลือกตัวเลย
ตัดปึ๊บไปปึ๊บมาพี่เลือกก่อน
Iron Beam
Why do androids need to wear clothes?
ก็ตัวเดิมเลย
Only a quack would condemn me to death.
แรง แพทกับแรงแพทอยู่ด้วยกัน
So far,
เอาเราแพทหมดเลยปะเนี่ย
nothing has succeeded in taking me down.
ชอบชอบ Iron Beam Iron Beam
ใครนำวะเนี่ย มันปิดตรงไหน background music อ่ะ
ลง ใช่ใช่
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
กดตัวเอ็มดู map หาลงไหน ล็อกกี้ปะเลยก็จัดให้ก็รอก่อน
ค่อยไปไล่ยิงก็ ไป ไปไปมั่วบ้านงาน
<laughs> กลางเลทรายกลางดงตีน ตามนั่นในน้อง
ตรงนี้เลยลงเลยลงเลยลงเลย
ดงตีนนะ
เฮ้ยมีเอาอูซี่มา
Are human jetpacks
ไปโอจูน
ด้วย เปลี่ยนอะไร
โอโตครับดิ่งยาวดิ่งยาว
โอ้สองคนนะเยอะดีนะ
ดิ่งไปนี่ยังไงนี้ โอ้โหลงเลยลงเลยโอ้โหของแน่นๆ อ๋อเฮ้ยได้ปืนดี
Even M K R requires time to reload.
เอาหมดจังหวะนี้อะไรก็ได้เอาหมดหิว วิเอามาแม็กแต่งเอามาเอาแม็กแต่งผมมาครับ
มันยิงตรง ไหนกันไม่รู้นะ
Even M K R requires time to reload.
ใจเย็นดิหนุ่มดิมัวบ้านงานเกิน
ยืม
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าใช่เลย
หน้าเราใช่ไหม
สองห้าสองห้าข้างหน้า
มันยิงกันอยู่อ่ะ
โอ้โห
ลั่นมากเลย
เดี๋ยวสองสามตีเลยมั้งนะ ยิงกันนะ น่าหนุกอ่ะ
เหลือกี่คน
น่าหนุกอ่ะขอแยกเข้าไปแจมนะครับสุดหรอ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วก็หน้าเราหน้าเราบ้านหน้าเลย
ตรงไหน
Precision hit.
ล่วงล่วงหลอย
โหแล้วลูกซองยิงไกลแปลกๆไงไม่รู้
You are not the first human I've defeated.
เฮ้ยคน อ้าวใช่เปล่า เฮ้ย ใช่จริงด้วย ใช่ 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 อือ เกือบโดน
ปืนสายฟ้าปืนสายฟ้า
ใช่ ปืนสายฟ้า อืม เดิน เดินดงในดงส้นตีน เฮ้ย จะตาย อืม
โดนสวย
เรียบร้อย สวย
Reload commencing.
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าน้อง
You are not the first human I've defeated.
สองร้อยเมตร โคตรไกลเฮ้ย
ผมมือสไนแคนครับ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
เฮ้ยหลังเข้าเหรอหลังเข้า
เนี่ย ๆ จะตายแล้ว
My victory list has added
เออ
ขอของหน่อยขอของเฮ้ยเฮ้ยโดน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 บ้านบ้านบ้าน
another squad.
แล้ว ๆ สองตัว เหี้ย ตัวแรกอะ
Target hit.
แตก
อา
Reload commencing.
ตัวหนึ่งอะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังหลังกำแพงไอ้อ้วนไอ้อ้วนแตก
Added another squad.
กลับมาดิวะ
เฮ้ย
Reaper?
ดี
Hmm.
ก็มาในฮาวส์หรอ
It seems I've gotten stronger.
ปืนไม่ค่อย
โดน
ดีเลยปืนนี้
Using medkit.
ตายไปหนึ่งเวน
แต่ก็ยังใช้ได้อยู่
โกจูนโกจูนโอ้โหเฮียไม่ถึงโคตรโง่เลย
มาแล้ว
อะไร
เอาแฟลชไดรฟ์มา
เฮ้ยข้างบนมี
บา
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนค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 นใช่ไหมฮะนี่ไอ้อ้วน
อ๋อคน ตอนข้างไป
Target hit.
แตก
นี่เต็มสิบ
Reloading.
โอ้โห
Please wait.
ปืนแรงจังวะหนุ่มหุ้ยสโคปสี่เอาดิ
ดีอะ
รอเฮียอะไรสโคปสี่เลยนะสโคปไหนสองเอาสี่ใส่ไหนโอ้โหใส่แรกขอบคุณพระเจ้าระบบดีผมรักเกมนี้ครับ
โอเค โอ้โฮ เจอ เจอ
อยู่ไหนที่ไหน
สามร้อยสามสิบ อะ
สาม
เนี่ย ๆ บ้านเนี่ย ไปแล้ว มันเดินไปแล้ว
เห็นแล้ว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 
เดินโอ้โฮสองตัว
โดนโดน
อุ๊ย เกราะแตกเลยเหรอวะ
เข้าเลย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 หุ้ยหุ้ย
เซอร์ไพรส์
Robots also benefit from shield.
เดี๋ยวครับน้องเดี๋ยวครับน้อง
You are not the first human I've defeated.
อืม
ได้ป่ะได้ป่ะ
ไม่ได้ ๆ ๆ ๆ
My victory list
เฮ้ยสวย
เวน
has added another squad.
เฮ้ย เกราะแตกแล้ว
Reload commencing.
ไอ้กดเบอร์หกดิมันนับเกาะได้เนี่ยได้
มันไม่ได้ๆ
เอ้าไม่ได้เก็บ
Restoring
ได้แล้วอะ
มาหรอไม่ได้เก็บมาหรอ
อ๋อ นี่ไง Restore ได้อยู่ อ้าว แป๊บหนึ่ง Restore ก่อน
เฮ้ยมามา
เดี๋ยวได้เกาะเกาะมาใหม่
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนเดี๋ยวครับน้องอรุณสวัสดิ์
เฮ้ย เมื่อกี้สไลด์ยิงโคตรเท่
You are not the
ถ้าสไลด์โดนหัวนะน่า
บายบายว่า
first human
บอกเลย
บายบายว่าอ้วนน้องพี่พี่ขอโทษอ้วนน้องรัก
I've defeated.
ถ้าเมื่อกี้สไลด์
พี่ขอโทษ
กวนตีนขมับแม่ง
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
โอ้โฮบิน โอ้
โอ้โหอะไรวะนั่นทิศเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้า
เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้าน
Reload
เห็น
เจ็ดห้า
commencing.
แล้ว ๆ เข้าชาร์จเลย มันอยู่ในบ้าน
หลังบ้านหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไง
อารุณสวัสดิ์ครับน้อง
Even M K R requires time to reload.
ข้างบนข้างบนข้าง บน
You are not the first human I've
เต็มกระบาล
ตัวนึงอะ
defeated.
ที่สามเนี่ย
ไปแล้วออกไปแล้ววิ่งวิ่งออกไปข้างหน้าแล้วมั้ง
เออเพ่นไปแล้ว
ข้างบนมีปะ
ตายแล้วไม่มีนะโอ้แต่เมื่อกี้แบบเล็งพืดตายเลยเออเอ้า
เฮ้ย ในบ้าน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 ถอย
ตัวว่ะ
ถอยก่อนถอยก่อนสองตัว
ไม่ใช่ในบ้านด้านบนวะ
ในบ้านในบ้านในบ้านแหละในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
แดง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 
ระวังระวัง เนี่ยมันวิ่งอยู่ข้างในกันนะ
นะ
ใจเย็นน้องชายพี่
ตัวหนึ่งอะ
ตัวหนึ่งอยู่ล่างอีกตัวหนึ่งอยู่ล่าง
นี่ไงมันมาแล้วเนี่ย
อ้อมหลังเหรอ
You are not the first human I've defeated.
แตก มือสไนแคนฮอปโทษทีน้อง
หูของดี
สลิงไปเลยจังหวะนี้เอ้ยไม่ต้องว่ะไม่ต้องสลิงวิ่งเข้านี่ได้เลย
เกินไปไหม
สิบห้าเออสิบห้าสิบห้าสิบห้า
ปืนอะไรวะเสียงเหมือนปืนกลชัดๆเลย พอเริ่มแล้วเริ่มดังอู้นั่นไงนั่นไงโอ้นี่ด้วย
อ๋อสอง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
Reload commencing.
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย เฮ้ยมันยิงมันยิงมันก่อจะแตก
ก็มาเดี๋ยววะ
Open fire.
ก็แตกก็แตกก็แตกแล้วเอาดิเอาดิ
Perfection.
อ
The victory list has
แตก
ี
added another squad.
วู้ ฮู้ก็มาดิเวน
เออของอะไรวะ
โอเคเอาเลย
โอ้ของม่วงทั้ง
ขอ
Restoring shield.
นั้น
ระวังนะสองตัวหน้าสองตัวหน้าสามสี่ห้าสองตัว
ยังอัพเป็นกรอบเวลสามไม่ได้เลย
โอ้โหเฮียที่วิ เต็มอะ
Open fire.
อืมอะไรลงเลยเนี่ยโอ้ยสี่ตัวเลยเหรอ
Perfection.
เฮ้ยยิงดิยิงดิมันมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
มันจะตายแล้วตัวนึงอ่ะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้ไอ้ไอ้อ้วนดิไอ้อ้วนไอ้อ้วนวิเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันช่วยเพื่อนมันช่วย
เรียบร้อยหนึ่งตัว
Target hit. You are not the first
แตก เจ็บหมด
เรียบร้อย
human I've
เคลียร์
ใช่ไหม
defeated.
เอ้ย
สวย
ยิงอ้วนคาหัวเมื่อกี้เนี้ย
ไอ้อ้วนพี่ยิงไอ้อ้วนล้มมาดิ
เอาผมเมื่อกี้ใครฆ่ามั้ย เอาพี่ยิงอ้วนล้มอ่ะ
เออพี่ยิงอ้วนล้มอีกซ้ำ วีเดนเมียป่ะ
เฮ้ยวีเอสนี่ไง
แรงวีเดนก็แรงเลดเกมก็แรง
อืม เนี่ยได้มาแล้ว เอา
เฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งโว้ย ใจเย็นไอ้หนูไอ้หนู ใจเย็นดิไอ้หนู
Victory list has added another squad.
มาอย่างงี้เดี๋ยวก็แตกฟรีเวน
เมาส์นี่กดแล้วมันเสียงรถเลย
ข้างบนมีกล่องชุบอยู่อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ก็มาเดี๋ยววะก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยว ก็มาเดี๋ยว
เออ
เวียเจาะแม่งเลยซัด
Even M K R requires time to reload.
ตายปะ
เฮ้ยข้างเข้าข้าง
And that you are not the first human I've defeated.
เข้า สวย เอ็งเอาเลยเอ็งเอาตัวนู้นเลย
เออ ตัวไหนอะ
นั่นน่ะที่เอ็งยิงล่วงอ่ะตรงไอ้นั่นอ่ะข้างล่างอ่ะ
ตายไปแล้วอะดิ
ไม่ให้เอาของ
เฮ้ยเอาของที่ไม่เอาคน
ก็คนมันยัง ไม่มี
Even F K R robots also benefit from shields. Please wait.
ที่หนึ่งอะอย่างเงี้ย
late game แม่งเจาะก่อแรงชิบหายเลยอ่ะ
Using medkit.
เออดีปืนมันยิ่งมี damage
มือธนาแคนครับ ไม่น่ามีน่าจะเล่นกันขอบวงนอกนู่นน่ะ
เออเว้ย ตานี้คงได้ที่หนึ่งต้องอ่านอีกตาหนึ่ง
ที่เหลืออยู่ตี้เดียวเอ้ยสองตี้ประมาณสี่คน
สองคนดิ
สี่คน
เออสี่คน
ที่หนึ่งต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
แล้วก็นำทีม
ไอรอนบีมยังไม่ได้ใช้เลยอะ
เอานี่ไงแล้วบีมยังอยู่เลยเนี่ยของใครก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่มันเป็นของแมปอยู่แล้วมันจะมีของแมปแล้วก็ที่เราไอ้นี่มาเพิ่ม
ของแมปอยู่แล้ว ไอปีเอ้าเรียบร้อยมีคนตายอุ้ยสองคนเลย
มันยิงกันข้างในนู่นบอกวะ
เออมันตายนอกวง
เอ้า
มันต้องมีแน่นอน ยิงยิงเรียกเลยยิงเรียกเลย
อย่า
มันต้องมามันต้องยิงเรียกหรอก
อย่ายิง เปิดตำแหน่งทำไมอะ
เออ
เล่น late game ก็
เดี๋ยวมันก็มา
late game ดิก็
ไอ้ดรอปมาเลยลงเลยตอนนี้
มันจะมีบางตัวแม่งล่องหนนะโคตรเหี้ยเลยมันมันหายตัวได้อะ
อืม ไม่มีตัวไหนทำให้มันแพ้ทางไง ล่องหนมันแพ้ทางอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ สามชีวิตคือแบบถ้าปืนถ้าปืนยิงโดนอ่ะ
อ๋อ เออว่ะ ตัวนี้มันทำให้แพ้ทางก็ได้เนี่ยมันเป็นปลาหมอกอะ
ใช่
เออว่ะมันก็ได้นี่หว่ามันก็มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
airdrop เออว่ะบีบตรงนี้ละหาที่แอบเลย
อ้าวตายแล้วตาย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 
เดี๋ยวก็วิ่งมาละ
เหลือคนสุดท้ายอะ
อย่างไรก็ต้องมาเจอกันในนี้แน่นอนอะดูทรงละ
เออ ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยอ้าว
เอ้าตายนอกวง
ตายนอกวง
เอ้า สวยดิครับ
ตาย <laughs>
สวยดิเอาโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วคุณดูบ๊ายบายครับ
แย่